สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมบ่าวนัดครับพอจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ผู้เขามาชมทั่วโลกครับ วันนี้มาพอกันในยามเช้าครับไว้เติบแล้วพี่น้อง เช้าของวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกห้าครับพี่น้อง ไว้เติบแล้วพี่น้องบ่เช้าปานใดแล้วครับกติเก้าโมงกว่าแล้วเนาะ วันนี้พาพี่น้องมาหาลงน้องลง สอนเบิ่งครับวันนี้ไปดูน้ำกันครับพี่น้องน้ำแห้งน้ำบกแน่แล้วครับ ของบ้านนี่ก็ไปหาผักครับพี่น้องไปหาผักกูด วันนี้มาหาสอนบางแมงดาแมงตับเต่าไปปนครับวันนี้ ได้ผักก็เหลือแนวกับครับแนว กินกับผักครับวันนี้
น้ำเริ่มข้นแหน่แล้วจ้ะ
อืม มันแล้วพี่น้องมันแล้ว น้ำเพิ่นขอนบ่เนาะ แมงดาครับ
ตัวแรกจ้ะ
น้ำเริ่มขอนเริ่มบกเนี่ยพี่น้อง โอ้แมงตับเต่าถือแน่อยู่ตัวละ เขาหลายโตอยู่เนาะ ลายแต่ลูกเพิ่นมั้ง ว่านี่ก็ไปเก็บผักกูดพี่น้อง หลายอยู่เนาะ
จ้า
เอามาแกงคือจังแสบไปเลยพี่น้องคือจังแกงหน่อไม้เนาะ แกงใส่ผักขาครับ
จ้าบาดแรกเรา ถือว่าหมานอยู่จ้ะ ลุ้นนำกันจ้ะ
อีกยังเนาะ จัมโบ้นะบอกมั้ย บ่มาแมงดาอีกบ่มัน น้ำมันควานเป็นตัวถือดีอยู่ได้เนาะ
จ้ะ
น้ำบกลงแน่ล่ะพี่น้อง บาทนี้ก็ห่างแถบาท เบิดเลยพี่น้องวันนี้ตัวหนึ่ง
นี่จ้ะ คือว่าหมานอยู่จ้ะ
ยังบ่ละซับซ้อนเรา ก็ยังเห็นแมงดาอยู่นะ นี่เด้ เห็นแต่เพิ่นลอยขึ้นมาสวนเราพอดี หมานี่ก็พี่น้องแมงดาครับ
ส่งมานอยู่เนาะ
ตัวแม่ด้วยเนาะ ตัวแม่เพิ่นครับ
ตัวใหญ่ตัวแม่จ้ะ
หาโตแล้วพี่น้อง ส่งหมานครับวันนี้ แมงตับเต่าก็ได้เก็บอยู่เนาะ
จ้ะ
หลอดแล้วสี่หาโตอยู่พี่น้อง เก็บไปเรื่อยๆครับ เบิดแต่พี่น้อง ตัวนี้
นี่จ้ะ
มาลองเบิ่งฟังนี่พี่น้องว่าหันเฮาสอนฟังปุ่นได้แมงดาหาโตครับ ลองเบิ่งฟังนี่พี่น้องเป็นยังไง
นี่จ้ะ
หมานแมงดาบ่
เริ่มเลยจ้ะ
สองสองสองเลยสอง โอ้มันนี่มันแมงดาพี่น้อง
นี่จ้ะ
สองโตครับมันนี่ แมงตับเต่ากับพ่อได้เก็บอยู่ครับ
น้ำขอนแห้งแล้วจ้ะ
น้ำเริ่มบกแห้งพี่น้อง แห้งหมดละ มารอบวังหันท้องสมือวังหันนี่เนาะก็จังแบบ น้ำยังขึ้นหลายอยู่นะ มารอบนี่แห้งเบิดพี่น้องว่ายพี่น้อง สามผลตัวครับนี่
ตัวสามจ้ะ
มันนี่คือ ส่งมานเถอะพี่น้อง
มื้อนี้บ่าวนัดมานแมงดาให้เนาะจ้ะ
สามผลพี่น้องแมงดา จัมโบจัมโบ เก็บซอยไว้จัมโบ เบิดจ้ะ จัมโบมั้ย เบิดแล้วพี่น้อง
นี่จ้ะ
อู้ตัวเดียวสามเลย
ลุ้นกันเบิ่งบาทสองจ้ะ ว่าสิมานแต่บาทแรกเนาะ
จะบาทแหลกขึ้น ทำการจักบาทก็ อืมได้อยู่ น้ำเริ่มบกเนาะ น้ำบกนี่จากหยาม หยายังบหลายครับ หลอบสอง โอ้มันจะหลอบแหลกเนาะ ต้องหลอบแหลก หยาให้มันแตกมันได้พี่น้อง
แมงตับเต่าหลายตัวอยู่จ้ะ
เก็บไปเรื่อยครับ เกือบหมาแมงดาอีก อืม หมาอีกแล้วพี่น้องหมาอีกแล้ว
บ่าวนัดสั่นสวิงมาเลยจ้ะ นี่จ้ะ
ตัวผู้ได้ตัวนี้ โอ้ย ตับเต่าตัวหนึ่งครับ
ส่งคืออยู่จ้ะมื้อนี้
อ่ะมันส่งหมานอยู่พี่น้อง
นี่จ้ะ
อีกแล้วข้าวก้อยอีกแล้ว
อ้าว ส่วนบาทหนึ่งกระถือพี่น้อง สงสัยสิขอนอีหลีแล้วเนาะมื้อนี้
ขวัญนี่เรียนนะนี่ เห็นโตเพิ่นลอยขึ้นมาเลยเด้อ บาทนี้บ่ถือน้ำ
บาทนี้บ่ถึกจ้ะ ดุนกันเบิ่งจ้ะ
หมาอีกแล้วครับควายหมาอีกแล้ว
อ่านแมงดาอีกแล้วจ้ะ
แมงดาอีกแล้วพี่น้อง ใส่หนามขอนนี่ลีแล้วเนาะ หนามขอนบ่เพิ่นยังว่ามาอยู่หลาย ไม่ค่อยมีหญ้าสนเนาะพี่น้อง หาสนน้ำหญ้าแตกตอกแจ๊กๆไปครับ
นี่จ้ะ
โอ้ย มันสิพอสิบแล้วบ่สักคอย
หนาจะซิบอยู่เนาะจ้ะ
ก็ยังถือหลายตัวอยู่เด้
น้ำขอนแห้งจ้ะ
ประมาณแมงดาก็เนาะ
ตึกแมงกีเต่าอยู่จ้ะ
จักหน่อยก็สิบ่ได้มาสอนเนาะพี่น้องมันน้ำบกเบิดเนาะ
หญ้าเริ่มบ่มีแล้วเนาะ
น้ำแห้ง หญ้าบ่มีครับมัน
บ่มีหม้องสนจ้ะ
น้ำบกลง จากหญ้า
บ่าวนัดลองไปสอนกลางๆมันจ้ะ ลุ้นเบิ่งนำกันจ้ะ ส่วนมากเพิ่นก็จะอยู่หม้องมันมีหญ้ามีหยังสนเนาะจ้ะ ถ้าบ่มีหญ้าสนเพิ่นก็จะบ่อยู่จ้ะแมงตับเต่าแมงดา จะเหลือหญ้าแต่ช่วงกลางๆล่ะจ้ะ แถวขอกก็เริ่มบกเบิดแล้วจ้ะ
เป็นตัวถือแมงดาเนาะ
เป็นจั่งใดหรอ
มีบ่ แมงตับเต่าตัวใหญ่แห้งพี่น้อง
อืมตัวแม่เนาะ
ตัวแม่เพิ่นครับ สองตัวตัวนี้ก็ หลากเหงาผดว่าเนาะ ลอยออกนำดีนี่
ลองหลากสันๆเบิ่ง
ก่อนสวิงมันตื่น
ลุ้นกันเบิ่งจ้ะ
เป็นถือแมงดาแห้งหนามไม่หลาย เนี่ยพี่น้อง ถืออยู่ตลอด
อืม มันแมงดาอีกแล้วจ้ะ
อุ้ยแก่ดีแห้งดีเนาะ ตัวผู้ย่างดีพี่น้อง
ท้องดำเลยเนาะ
แมงตับเต่าบนบันไดเนาะหนามเลิกๆนี่ หลากที่เงาลายกับลอยออกครับ ก่นสวิงตื่นพี่น้อง แต่ว่าหอยมีแต่หน่อยอ้วนเนาะหอยจูบพวกหอยเชอรี่
อ้วนจ้ะหอย
เนี่ยอีกแล้วเขาคอยอีกแล้ว
อ้าวส่งคือหมานเลยจ้ะ
เอาดีแท้แมงดาบัดนนี้ อุ้ยตัวไงตัวแม่พี่น้อง
ขอนอีหลีเนาะบัดนี้เนาะ
หวานนี่รีบัดน อู้
อืม
แมงตับเต่าเป็นเท่ากอยบเดลฟ้ามาปิด
ลืมฟ้ามาปิดน้ำเลยจ้ะ
แมงตับเต่าบ่ค่อยเป็นไดเนาะน้ำลึกๆ อ่ะตอนอีกกันสักบาทพี่น้อง
นี่จ้ะ เพิ่นหาสวนน้ำหยาเนาะจ้ะ
แมงดาเราสักก้อย
อ้าว
บาทได้บาทนั้นเลยพี่น้องบัดนี้
อืม บ่าวนัดมานกูบาดโอ้ เหี่ยวแตกเลย
เหนียวใส่สักคอยด้วย ผู้ขันมาสอนในหลายคนเนาะ ยำซอยกันนี่พี่น้อง บานาสอนผู้เดียว ฮะ ถือแต่แมงดาพี่น้อง
นี่จ้ะ
อีกแล้วครับก้อย
บ่พลาดเลยจ้ะ
งานแล้วโตอยู่ นี่
อืม
ตัวผู้ครับตัวนี้ แก่เต็มที่แล้วครับ
สิบกว่าโตแล้วเนาะจ้ะมื้อนี้
ตรงคืออยู่พี่น้อง บาทละโตเอาหน้าแมงดา
จ้ะ
เอาละครับพี่น้องบันนี้ก็เสร็จเลยอ้วยออกเมื่อนะครับนี่ครับผลงานเฮาหมานแมงดาพี่น้องมื้อนี้แมงดาสิบหกโตครับ บ่าวนาสอนผู้เดียวพี่น้อง เมื่อยแล้วครับ ขันไม่หลายคนสอนกับสิมวนอยู่เนาะเพราะว่าหลายคนยำครับ บ่าวนาสอนผู้เดียวพี่น้อง เมื่อยแล้วครับบ่ได้ห่อน้ำมากินน้ำครับวันนี้ ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง หลายเติบอยู่ครับเกือบพ่อสาวเนาะขาดอีกสี่โตพี่น้องสิพ่อสาว สำหรับพี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดไว้นำเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์แล้วครับ สำหรับคลิปหน้าบ่าวนัดสิพาพี่น้องไปหาหยังก็คอยลุ้นไปนำกันครับสำหรับคลิปนี้บ่าวนัดกับสาวกอยขอตัวกลับบ้านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ